ครับ สวัสดีครับนะฮะวันนี้ก็มารีวิวนะครับเป็นรถ Honda City นะครับก็ได้เข้ามานะครับทำการติดตั้งนะครับเป็นฟิล์ม Optic ฟิล์มนะครับผมคันนี้เลือกใช้นะครับเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับรอบคันเลย นะครับผมจะเห็นได้ว่านะครับ ทัศนวิสัยหรือว่าเรามองจากด้านนอกเข้าไปเนี่ยมองไม่เห็นนะครับให้ความเป็นส่วนตัวสูงมากนะครับ นะครับบานหน้าครับเลือกใช้เป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ เช่นกัน นะครับผมให้ความเป็นส่วนตัวสูงมากนะครับซึ่งมองเข้าไม่เห็นด้านในนะครับเรียกได้ว่ามืดนอกสว่างในนะฮะ นะครับบานข้างก็เป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สีสันนะครับ ดำเข้มนะครับสวยงามกันเลยทีเดียว เดี๋ยวเราไปชมด้านในกันครับ นะฮะออปติกฟิล์มนะครับผม นะฮะมืดนอกสว่างในนะครับสีสวยนะฮะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ รอบคันเลยนะครับผม นะฮะก็ตอบโจทย์นะครับการใช้งานทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนนะครับผม นะครับ ท่านใดสนใจติดฟิล์มรถยนต์นะครับผมก็สอบถามกันเข้ามาได้ นะครับเรายินดีให้คำปรึกษานะครับผมมีหลายรุ่นหลายยี่ห้อให้ได้เลือกนะครับก็ศูนย์ เก้าหนึ่งนะครับห้าห้าสี่ สี่สี่ห้าหกนะครับสวัสดีครับ